สวัสดีครับทุกคนวันนี้ง่ายง่าย Channel จะมาแนะนำวิธีการต่อใบขับขี่ออนไลน์ผ่านมือถือปี สองพันห้าร้อยสิบหก อัปเดตใหม่เดือนตุลาคมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องง้อโรงเรียนสอนขับรถอีกต่อไป หากเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับ ก่อนเพื่อนๆที่จะมารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับง่ายๆ Channel ของเราด้วยนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าใบขับขี่ส่วนบุคคลมีกี่แบบ ใบขับขี่ส่วนบุคคลของเรานะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับ ไม่รวมกับใบขับขี่อื่นๆนะครับ เอาเฉพาะใบขับขี่ส่วนบุคคลที่เราใช้ขับรถส่วนบุคคลในชีวิตประจำวันนะครับ เช่นรถเก๋งรถกระบะนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ ใบขับขี่ชั่วคราวสองปี ใบขับขี่ชั่วคราวสองปี หมายถึงนะครับ ใบขับขี่แรกของเรานะครับ ตอนที่เราไปทำใบขับขี่ใหม่ เราจะได้แบบชั่วคราวสองปีนะครับ เมื่อหมดอายุภายในสองปี เราต้องไปต่อเป็นห้าปีนะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่าต่อจากสองปีเป็นห้าปีนั่นเองนะครับ กรณีขาดไม่เกินหนึ่งปีไม่ต้องอบรมนะครับ กรณีขาดเกินหนึ่งปี แต่ไม่เกินสามปี ต้องอบรมห้าชั่วโมง สอบข้อเขียนใหม่ที่ขนส่งนะครับ กรณีขาดเกินสามปี ต้องอบรมห้าชั่วโมง สอบข้อเขียน สอบภาคปฏิบัติใหม่ที่ขนส่งนะครับ สำหรับต่อใบขับขี่ชั่วคราวสองปีเป็นห้าปีนะครับ เราสามารถต่อล่วงหน้าได้ ต่อเมื่อเราถือใบขับขี่ครบหนึ่งปีนะครับ แบบที่สองนะครับ ใบขับขี่ห้าปี ใบขับขี่ห้าปี เป็นใบขับขี่ที่เราต่อมาจากใบขับขี่ชั่วคราวสองปีนั่นเองนะครับ เมื่อหมดอายุห้าปีนะครับ เราต้องต่อเป็นห้าปีนะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่าต่อจากห้าปีเป็นห้าปีนั่นเองนะครับ กรณีนะครับขาดไม่เกินหนึ่งปี เราต้องอบรมผ่านระบบ elearning หนึ่งชั่วโมงนะครับ กรณีขาดเกินหนึ่งปี แต่ไม่เกินสามปี ต้องอบรมผ่านระบบ elearning สองชั่วโมงนะครับ และสอบข้อเขียนใหม่ที่ขนส่ง กรณีขาดเกินสามปี ต้องอบรมผ่านระบบ elearning สองชั่วโมง สอบข้อเขียน สอบภาคปฏิบัติใหม่ที่ขนส่งนะครับ สำหรับวิธีการจองคิวและอบรมออนไลน์ผ่านระบบ elearning เพื่อต่อใบขับขี่ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ ต่อใบขับขี่ ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า dlt smart Queue นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกขนส่งที่จะไปใช้บริการนะครับ เลือกประเภทบริการ เลือกงานใบอนุญาตนะครับ เลือกประเภทใบอนุญาตขับรถ เลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะครับ เลือกประเภทเข้ารับบริการ เลือกต่ออายุใบอนุญาตขับรถนะครับ เลือกประเภทยานพาหนะนะครับ หากเพื่อนๆต่อใบขับขี่ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์พร้อมๆกันนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกตามรูปภาพได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กรอกข้อมูลใบขับขี่ของเพื่อนๆนะครับ วันเดือนปีหมดอายุนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทราบหรือใบขับขี่หายนะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยม ใบขับขี่หายไม่ทราบวันหมดอายุนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ เลือกประเภทงานนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกตามหัวข้อใบขับขี่ของเพื่อนๆหมดอายุหรือยังไม่หมดนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ต่อจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล การขอต่อใบอนุญาตขับรถจาก สอง ปีเป็น ห้า ปี สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี อบรมผ่าน elearning นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกวันที่จะไปต่อใบขับขี่นะครับ ถ้าวันว่างมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าไม่ว่างก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกช่วงเวลานะครับ แนะนำนะครับให้เลือกเช้าๆหน่อยนะครับ เราจะได้เสร็จไวนะครับ อ่านคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็กดรับทราบ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆยืนยันรอบเวลาการจองนะครับ อ่านคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็กดยินยอมแล้วกดรับทราบนะครับ ยืนยันการจองคิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ จองคิวสำเร็จนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นข้อมูลการจองคิวของเพื่อนๆนะครับ จะประกอบไปด้วยชื่อนามสกุล หมายเลขประจำตัวประชาชน และ คิว อาร์ Code นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเซฟหลักฐานจองคิวนี้เอาไว้นะครับ เพื่อเอาไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกที่เพื่อนๆจะไปใช้บริการนะครับ เมื่อเพื่อนๆจองคิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาอบรมออนไลน์ผ่านระบบ elearning นะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท dlt elearning ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บไซต์ให้บริการอบรมออนไลน์จากกรมการขนส่งทางบกนะครับ พูดง่ายๆนะครับว่าขนส่งยกห้องอบรมมาอยู่บนออนไลน์นั่นเองนะครับ เมื่อเราอบรมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องอบรมที่ขนส่งนะครับ เพราะขนส่งมีข้อมูลของเราอยู่แล้วนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าเว็บไซต์อบรมออนไลน์นะครับ ให้เพื่อนๆลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกหลักสูตรนะครับ เลือกอบรมต่อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกตามข้อมูลใบขับขี่ของเพื่อนๆนะครับ อย่างเช่น ต่อจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี ขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าใบขับขี่ของเพื่อนๆขาดเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ให้เลือกขาดเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปด้านล่างนี้นะครับ ในที่นี้นะครับ ขอยกตัวอย่างเลือกขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ เพื่อชมคลิปวิดีโอนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆชมคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมง เน้นย้ำนะครับ ให้เพื่อนๆดูคลิปวิดีโอให้จบนะครับ ในระหว่างที่เพื่อนๆดูคลิปวิดีโอจะมีคำถามเด้งขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆตอบคำถามภายใน สาม นาทีนะครับ อย่าทิ้งหน้าจอไปไหนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสถานะในส่วนที่หนึ่งถึงส่วนที่ห้านะครับ เมื่อเราอบรมเสร็จแล้วนะครับ จะมีเครื่องหมายถูกต้องในส่วนที่หนึ่งถึงส่วนที่ห้านะครับ นั่นหมายความว่าเราได้อบรมเสร็จสมบูรณ์นะครับ เมื่อเพื่อนๆอบรมเสร็จแล้วนะครับ จะมีปุ่มให้เพื่อนๆกดขอหลักฐานนะครับ ปุ่มก็จะเป็นสีเหลืองชัดเจนนะครับ ให้เพื่อนๆกดขอหลักฐานได้เลยนะครับ ในการขอหลักฐานครั้งแรกนะครับ จะให้เพื่อนๆตอบคำถามนะครับ เพื่อทบทวนความจำที่เราได้อบรมมานะครับ ตอบให้ถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องสามารถแก้ไขได้นะครับ เมื่อเราตอบคำถามถูกต้องเรียบร้อยนะครับ หลักฐานมันก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราเซฟหลักฐานออนไลน์ของเราเอาไว้นะครับ เพื่อเอาไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ หลักฐานจะมีอายุ หก เดือนนะครับ นับตั้งแต่วันที่อบรมเสร็จสมบูรณ์นะครับ เมื่อเราจองคิวและอบรมออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกในวันเวลาที่เราจองคิวเอาไว้ด้วยนะครับ เอกสารที่จะต้องเตรียมไปนะครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ใบขับขี่เก่า สาม ใบรับรองแพทย์ออกให้ไม่เกิน หนึ่ง เดือน สี่ หลักฐานจองคิวและอบรมออนไลน์นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับในวันไปขนส่งนะครับสำหรับต่อจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ ในกรณีขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ ในกรณีขาดเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม สอบข้อเขียน ห้าสิบ ข้อ เราต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ สี่ ออกใบขับขี่ใหม่ ในกรณีขาดเกิน สาม ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม สอบข้อเขียน ห้าสิบ ข้อ เราต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ สี่ สอบภาคปฏิบัติใหม่ที่ขนส่งนะครับ ห้า ออกใบขับขี่ใหม่ สำหรับต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปีนะครับ กรณีขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม ออกใบขับขี่ใหม่ ในกรณีขาดเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม อบรม ห้า ชั่วโมงที่ขนส่งไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ สี่ สอบข้อเขียน ห้าสิบ ข้อ เราต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อ ห้า ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ ในกรณีขาดเกิน สาม ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม อบรม ห้า ชั่วโมงที่ขนส่งนะครับ ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ สี่ สอบข้อเขียน ห้าสิบ ข้อ ต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ ห้า สอบภาคปฏิบัติใหม่ที่ขนส่งนะครับ หก ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ เน้นย้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปีนะครับ ถ้าขาดเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ ต้องไปอบรมที่ขนส่ง ห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ อย่าให้ใบขับขี่ของเราขาดจะดีกว่านะครับ เพราะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปอบรม หรือว่าสอบข้อเขียนใหม่ที่ขนส่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ง่ายๆ Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ